เครื่องดูดฝุ่นผมมีหลายสีนะครับ แต่ผมไม่หลายใจหรอก สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Makita Unbox นะครับ วันนี้ผมและคุณผู้ชมอยู่กับเจ้า ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่จาก Makita ที่มาในโมเดล สิบสอง โวลต์ Max สองจุดศูนย์ แอมป์ที่เป็นรูปแบบ Built-in Battery ทั้งหมดเลย คุณผู้ชมเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมว่า ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เนี่ย มีมาทั้งหมด สาม สี ตัวแรกเลยคุณผู้ชม สีฟ้ารหัสของเขาคือ ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง สีต่อไปสีเขียวมาด้วยรหัส ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เอ็กซ์ สี่ และสีสุดท้ายสีม่วงมาด้วยรหัส ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เอ็กซ์ เจ็ด ผู้ชมในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงสมรรถนะของเจ้าตัวเครื่อง ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี ของเราเครื่องดูดฝุ่น ผู้ชมตัวนี้ถ้า run time ต่อเนื่องเบอร์หนึ่งอยู่ที่ ห้าสิบห้า นาที เบอร์สองอยู่ที่ สิบแปด นาที และเบอร์สาม max สุดอยู่ที่ สิบ นาที ตัวนี้ถ้าแบตหมดชาร์จเต็มใช้เวลา สอง ชั่วโมง ความแรงในการดูดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เค พี เอ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้าตัวเครื่อง ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคครับคุณผู้ชมเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่อง ซี แอล หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอฟ ดี เครื่องดูดฝุ่นของเราตัวนี้ความยาวตัวเครื่องยังไม่รวมตัวท่อและตัวหัวดูดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร แต่ถ้ารวมตัวท่อและตัวหัวดูดแล้วเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร ความจุของเจ้าตัวแคปซูลเก็บฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำหนักเนี่ยทำไมผมถึงบอกคุณผู้ชมว่าถึงเหมาะแก่คุณผู้หญิงมากๆเลยเพราะน้ำหนักของเขามาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น ด้านในถุงกรองฝุ่นเนี่ยจะมาในรูปแบบของถุงผ้าที่คุณผู้ชมสามารถถอดซักทำความสะอาดได้ และตัวนี้สามารถใส่ตัวกรอง HEPA filter ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปตัวนี้ที่แถมมาด้วยจะเป็นหัวดูดปากแบนซึ่งเหมาะมากสำหรับการดูดตามซอกหรือตามรถโอ้โหคุณผู้ชายผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากคุณผู้ชมตัวล็อกท่อเนี่ยเป็นรูปแบบของ pipe lock คุณผู้ชมในส่วนของการปรับความแรงและระดับความแรงของการดูดเนี่ยปรับได้สามระดับความแรง กดครั้งแรกคุณผู้ชมจะอยู่ที่เบอร์สองก่อน กดครั้งต่อไปไปที่เบอร์สาม อ่าแล้วกดครั้งสุดท้ายจะกลับมาที่เบอร์หนึ่ง เวลาที่คุณผู้ชมกดทุกครั้งนะครับจะมีไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างเวลากลางคืนให้ และรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตะขอเกลียว คุณผู้ชมไฟสีแดงตัวนี้นะคุณผู้ชมที่มันแสดงโชว์ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันกระพริบขึ้นมาเนี่ยมันแสดงว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอ่อนและใกล้หมดแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมระหว่างการชาร์จถ้าคุณผู้ชมชาร์จไปเนี่ยไฟสีแดงจะขึ้นโชว์ค้างไว้และถ้าคุณผู้ชมชาร์จเต็มเนี่ยไฟสีแดงก็จะดับลง
こんにちはอย่าลืมรักษาสิทธิ์ของลูกค้าในการแจ้งทางร้านค้าที่ลูกค้าซื้อสินค้า Makita ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะให้ลงทะเบียนรับประกันเพื่อรับสิทธิ์ warranty หนึ่งปีจากทาง Makita หรือลูกค้าสามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์ใหม่ Makita ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะอย่าลืมลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะมาตาเน่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามข่าวสารดีๆจาก Makita หรือรับชมคลิปย้อนหลังของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage ไลน์ แอด Instagram YouTube และ TikTok เพียงพิมพ์คำว่า Makita Thailand Official นะคะ บ๊ายบาย.